ร้องไห้หนักมาก เป๊กเคลื่อนไหวแล้วหลังปมเดือดธัญญ่าและอิงอิง เมียลั่นไม่เลิกขอไปเอง เรียกว่าเก็บตัวหนักเลยครับเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้หนุ่มเป๊ก สัญชัยครับเคลื่อนไหวครั้งแรกผ่านโซเชียล หลังเกิดกระแสดราม่าร้อนและอุเป็นข่าวใหญ่ Talk of the Town ครับปมธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูล และอิงอิง อิงณภัสร์ครับถึงขั้นเมียหลวงเบอร์หนึ่งประกาศว่าถ้าสามีไม่เลิกอิงอิง ตัวเองก็จะเป็นฝ่ายไปนั่นเองครับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังธัญญ่าเปิดใจหมดทุกอย่าง พร้อมกับเชือดนิ่มๆพบว่าเป๊กได้เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของแนนปิยดา นักแสดงและพิธีกรสาวที่โพสต์คลิปลูกชายคนเล็ก โดยหนุ่มเป๊ก สัญชัยนะครับเข้าไปคอมเมนต์ว่าพาน้องมาเจอบ้างสิกินข้าวกัน ซึ่งสาวแนนปิยดาเองนะครับก็เข้าไปตอบกลับแบบติดตลกว่าว่างเหรอ ช่วงนี้น่าจะยุ่งนะ ทำเอาหนุ่มเป๊ก สัญชัยครับถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับทันทีว่าทะลึ่งว่างสิเก็บตัวอยู่บ้านไง พร้อมทั้งอีโมจิร้องไห้หนักมากอีกต่างหาก ก่อนที่สาวแนนนะครับจะเข้ามาคอมเมนต์กลับอีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวไปหาค่าแดดดี อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ